วิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องราวของน้องแอร์ไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
ยังมีเรื่องที่แบบตื่นเต้นอีกนะคะ คุณผู้ชมเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆ
ใช
เจอ่ผี มันน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove
มาบ่อยมาเก่ง ต้องเจอ Magic Clean Active สูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริก ล้างคราบขาประจำออกง่าย สบาย ไม่กัดกร่อน กลิ่นใหม่ Minty Fresh
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองใหม่วาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 10 เท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน ใหม่วาสลีนกลูตาไฮยา
เครื่องดูดฝุ่น 2 in 1 Auto ใช้งานได้ 2 รูปแบบ ใช้งานทั่วไปแบบด้ามจับ หรือซอกซอนที่แคบด้วยด้ามจับมือถือ ทำความสะอาดง่าย หัวแปรงดูดพื้น หัวแปรงดูด หัวดูดเฉพาะจุด ให้บ้านของคุณสะอาดได้ในราคาเบาๆ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 แถมฟรี 1 พิเศษ 1,290 บาท
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ผมเบลล่าสวยจัดทรงง่าย จะสะบัดท่านี้ เหวี่ยงผมท่าไหน หรือลุยเท่าไหร่ เบลล่าก็มั่นใจ ด้วยซันซิลสีชมพู ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น 5 เท่า และหอมนาน 72 ชั่วโมงซันซิล
บางทีก็อยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลย มีคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่ หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศ 4 ชนิด ให้แกงจืด หอมอร่อยกลมกล่อม สิ่งดีๆ เริ่มที่มื้ออร่อย คนอร์สูตรใหม่
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol 3พลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Check หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวย มั่นใจไร้รังแค Clear
ไอ้ผา ถึงเวลาแล้วที่เอ็งจะต้องเดินทางไปยังเมืองสุพรรณ
ยากที่สุดที่ตามหาก็คือเธอเมื่อหาเจอแล้วใหญ่ต้องกลัวต้องหยุด อุปสรรคหากคนรัก
อีกไม่นานเดินรอบละค รใหม่ช่องวันมาอีกเพียบ
คอลลาเจนของ PK ต้องคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียม มีส่วนประกอบของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ HACP ที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และได้รับเครื่องหมาย Thailand Trust Mark จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศอีกด้วยครับ
คอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมกระป๋องนี้ของแนนค่ะ ที่เลือกคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เพราะเขาเป็นไตรเปปไทด์ผสมไดเปปไทด์ใช้ 1 ช้อนตวง แต่โดยปกติเนี่ยจะชงคอลลาเจนกับน้ำผลไม้ชาหรือว่ากาแฟ หรือโรยในอาหารบางมื้อนะคะ แต่หลักๆเนี่ยจะดื่มวันละ 1 ช้อนตวงค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่สนใจสอบถามข้อมูลจองสิทธิ์หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมตราโดนัทขนาด 120,000 มิลลิกรัมจำนวน 2 กระป๋อง รวม 240,000 มิลลิกรัมในราคาเพียง 499 บาท พิเศษสั่งซื้อ 2 ชุดรับเพิ่มฟรีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวตามินซีจำนวน 2 กระปุกรวม 60 แคปซูลจะส่งฟรีทั่วประเทศ ราคาโปรนี้จำนวนจำกัดสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามโทร 02 026 5888 หรือ add ไลน์มาที่ @HACP มีแอดด้วยนะครับย้ำจัดส่งฟรีทั่วประเทศโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึง 31 สิงหาคม 2565 นี้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาว
กลับมาคุยกับน้องแอร์กันต่อนะ เป็นผู้หญิงที่คุยเก่งมากจริง
จริงใช่
ๆ นะคะ
หนูก็ถึงว่าทำไมเมื่อคอเริ่มเหนียวๆนะคะ <laughs> พูดเยอะมากค่ะ
เอาเรื่องหลอนๆนะเจอผีอะยังไงคะ
ใช่ คือจริง ๆ เป็นคนที่ค่อนข้างวิทยาศาสตร์มากพี่ยาแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาที่เราจะเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรหางตา เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยตาฝาดอ๋อภาพเป็นมันก็มีบ้างอ่ะมีอะไรหลุด